เดี๋ยวมาดูเนื้อข่าวนะคะของทางมติชนนิดนึงเขาบอกว่าวิษณุเนี่ยเผยว่าได้รับหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษทักษิณเรียบร้อยแล้ว ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้รับการ ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษจากครอบครัวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้รายงานมาแล้ว ซึ่งกระบวนการต่อไปเนี่ยก็จะมีการส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการต่อไป วิษณุได้กล่าวว่าขอใช้เครดิตตัวเองนั้นยืนยันเลยว่า ทักษิณเนี่ยยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ โดยในเวลานี้เนี่ย ยืนยันเลยว่าไม่ได้มีการเคลื่อนย้าย ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นตามที่มีกระแสข่าวปั่นออกมา รายงานข่าวได้มีการแจ้งว่านายทักษิณนั้นได้เดินทางกลับไทย นะแล้วก็มีอาการเจ็บป่วยแล้วก็เป็นไปตามลำดับเลยอย่างที่บอกว่าส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจจนกระทั่งถึงวันนี้ ไม่ได้มีข่าวอะไรเลยนะคะว่าจะไป โผล่ที่โรงพยาบาลเอกชนหรือว่าอาจจะถูกส่งตัวไปที่ โรงพยาบาลเอกชนสวยหรูหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะนี่ก็เขาก็แจ้งมาแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็นำมา รายงานให้ฟังนะคะก็ประมาณนี้อันนี้สำหรับข่าวเนาะ